เส้นทางรัก เอ๋ชนม์สวัสดิ์ สี่ดาราสาวตกเป็นข่าวซุ่มสัมพันธ์ก่อนปิดตำนาน เปิดประวัติเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมนักการเมือง สมุทรปราการเจ้าพ่อปากน้ำ และนักแข่งรถมากฝีมือได้จากไปในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกว่าเป็นข่าวเศร้าเช้าวันศุกร์กับการสูญเสียบุคคลสำคัญในแวดวงการเมือง และการแข่งรถสำหรับชนม์สวัสดิ์อัศวเหม หรือ เอ๋อดีตคนรักของตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องคนดังและบุคคลสำคัญในการเมืองไทย และการแข่งรถที่จากไปแล้ว อีกทั้งเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม ยังเป็นนักธุรกิจ และนักการเมืองชาวไทย เคยได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในชุดของพลตำรวจเอก ประชาพรหมนอกในเรื่องความสัมพันธ์นั้น เอ๋ชนม์สวัสดิ์มีประวัติ การสมรสครั้งแรกกับนันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องชาวไทย นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ลับกับนักแสดงหญิงหลายคน อาทิใหม่ เจริญปุระ เมธินีกิ่งพยม ชลดาเมฆราตรียศวดีหัสดีวิจิตรภายหลังการหย่าขาด จากนันทิดาแล้ว ก็ได้สมรสอีกครั้งกับ เจนี่เทียนโพสุวรรณแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ต่อครอบครัวของนันทิดาและบุตรสาวกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาได้สนับสนุนให้ นันทิดาแก้วบัวสายลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการล่าสุด ในอินสตาแกรมของสาวโย ยศวดี อดีตแฟนสาวของเอก็ได้ออกมาอัปเดตสตอรี่เป็นรูปของหัวใจสีดำ พร้อมด้วยรูปท้องฟ้ามืดดำ หลังมีการทราบข่าวดังกล่าวที่ออกมา เรื่องการจากไปทำเอาคนมาไหล และมอบกำลังใจให้เธอพร้อมขอให้เอไปสู่สุคติอีกด้วยหากย้อนกลับไปสาวโยเคยสัมภาษณ์ว่า ความสัมพันธ์กับเอจบไปนานแล้ว จบไปนานมาก ลากเสียงยาว ปัญหาคือพอจับเราโยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ระยะเวลาตอนนั้นกับตอนนี้ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ชั่วโมงนี้มันไม่มีความคิดเห็นแล้วว่าอะไรยังไง เฉยๆไปเลยกับข่าวเอ เจนี่ จะบอกว่ามันก็อารมณ์เหมือนคนวงการบันเทิงโอเค คนวงการบันเทิงมีข่าวดีเราก็ยินดีด้วยถูกปากคำไม่ใช่ว่าเราจะไปรู้สึกโน่น นี่นั่นบ้าเราไม่ใช่นางมารร้ายนี่คือชีวิตจริงคนมีข่าวดีเราก็ต้องยินดีด้วย คนรักกันก็ต้องยินดี ใช่ยิ้ม